ปาเจโร่ใช้เงินออกไม่ถึงแสน แถมแต่งเต็มทั้งคันแบบนี้ มีชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวปั่นพาไปดู ปั่นจะพาไปชมทีละชิ้นเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นที่ 1 ก็จะเป็นตัวอักษรปาเจโร่สปอร์ตด้านหน้า เลือกแบบเลือกสีได้ ชิ้นถัดมาก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำเราทำสีให้นะคะ จากโชว์รูมเรานั่นเอง ชิ้นต่อมาครอบหนวดหน้าตัว C แบบนี้นะคะ สามารถเป็นแบบครอบหรือว่าเป็นแบบ wrap สติกเกอร์ก็ได้นะคะ ชิ้นถัดมาก็จะมีสเกิร์ตสปอร์ตไรเดอร์ M ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ มีหลายทรงให้เลือก และด้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างด้านนี้ค่ะของเรานะคะ ในส่วนปาเจโร่ติดตั้งคิ้วล้อนะคะ แบบดำเงาให้ทั้ง 4 ล้อค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กนะคะ ลายดอกไม้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ ส่วนด้านถัดมาตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างสีดำค่ะ ตัวนี้พร้อมกับติดกันสาดข้างนะคะ 4 ประตู มือจับประตูดำเงา เบ้ามือเปิดประตูดำเงา ตัวนี้ก็คือจัดเต็มให้รอบคันไปเลยค่ะ ไม่พอเท่านั้นค่ะลูกค้า คันนี้ของเราเนี่ยทำสีหลังคาดำนะคะ พร้อมราวหลังคาดำมาให้และสปอยเลอร์ดำจัดเต็มทั้งชุดให้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันเลยค่ะ ตามมา ด้านหลังของเราค่ะหล่อๆแบบนี้ติดในส่วนของตัวครอบเอวหลังแบบมีตัวอักษร Pajero Sport ให้ด้วยค่ะลูกค้า มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตนะคะ ทรงท่อคู่สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมแคมเปญพิเศษที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ และเห็นหล่อๆแบบนี้ แต่งเต็มคันแบบนี้ ดาวน์เพียง 99,000 บาทเท่านั้น แต่งจัดเต็มให้แบบนี้ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ของแถมครบๆแบบนี้นะคะ สนใจทัก inbox มายังเพจของเราได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่เตรียมให้บริการอยู่นะคะ ป่านขออนุญาตลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย